นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องถ้าคุณเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้องคุณนั้นกำลังอยู่ผิดห้องข้อความทวิตจาก Mark Manson ได้เขียนข้อความไว้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้องนั้นคุณกำลังอยู่ผิดห้องเมื่อข้อความทวิตนี้มากระตุ้นเตือนให้เราทุกคนต้องมานั่งฉุกคิดว่าเรากำลังฉลาดที่สุดในห้องห้องนั้นหรือเปล่าอาจจะมีหลายคนกำลังบอกว่าโอ้โหมันเป็นไปได้ยากมากๆที่เราจะฉลาดที่สุดในห้องนั้นแต่นั่นแหละในความหมายก็คือคนที่ฉลาดที่สุดในห้องมันไม่ได้หมายความว่าเรานั้นเป็นคนที่เก่งกาจสามารถถ้าเทียบกับห้องอื่นวันนี้เราเทียบกับคนไม่กี่คนในจำนวนไม่กี่สิบคนเราจำเป็นจะต้องแข่งกันเองและเราก็จำเป็นจะต้องสร้างมาตรวัดใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลานั่นคือความสามารถที่ยกระดับมากยิ่งขึ้นถ้าเราสามารถเข้าใจแบบนี้ได้ว่าเราเรียนรู้อะไรบางอย่างและเราก็นำสิ่งนั้นมาทดสอบไม่ว่าจะเป็นการสอบไม่ว่าจะเป็นการทำ pre-test post-test แต่แล้วการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมปรากฏเด่นชัดขึ้นนั่นก็คือสิ่งที่เราเก่งที่สุดในห้องห้องนั้นเราจะไม่สามารถที่จะเก่งกาจสามารถมากยิ่งขึ้นไปอีกเพราะเราเก่งที่สุดแล้วเมื่อไหร่ก็ตามให้เราพบเจอสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะมีพื้นที่ที่พัฒนาตัวเองได้อีกต่อไปหน้าที่เราที่เราต้องย้อนกลับมาถามนั่นก็คือเราจะย้ายห้องหรือเราจะแข่งกับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นหรือเปล่าการที่เราจะแข่งกับตัวเองหรือการที่เราย้ายห้องเป็นฐานะที่จะเพียงพอในการตัดสินใจได้หรือเปล่าถ้าเราทำแบบนี้ได้ผมก็ยังเชื่อเสมอว่าเราก็จะสามารถที่พัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นไปเรื่อยๆทุกๆวัน ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อการที่เราเป็นคนที่ฉลาดที่สุดเราจงเรียนรู้อยู่ข้อหนึ่งว่าคุณจะไม่ฉลาดไปกว่านี้อีกแล้วจงไปห้องถัดไปที่มีคนฉลาดกว่าคุณเสมอ นี่คือสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือคุณจงออกจากห้องนั้นซะแล้วไปหาห้องใหม่ที่คุณนั้นยังไม่ได้เป็นคนฉลาดที่สุดถ้าเกิดเป็นไม่ได้คุณจงเลือกห้องที่คุณดูโง่ที่สุดในห้องห้องนั้นนั่นเพราะว่าคุณจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คุณจะมีพื้นที่อีกต่อไปในอนาคตเนี่ยมันคือแห่งหนใด ทุกคนมีหน้าที่ที่ไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราเหมือนกันนั่นก็คือสิ่งที่เราหมุดหมายและเราตั้งใจเอาไว้ การที่เราเรียนรู้แบบนี้และเข้าใจแบบนี้มันทำให้เราตระหนักรู้อยู่ข้อหนึ่งว่าวันนี้เราทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วหรือยังการสอบทานตัวเองอยู่เรื่อยๆและอยู่เนืองๆจะทำให้เราสามารถที่จะรู้ว่าเรานั้นฉลาดพอในการที่เราจะไปต่อกรกับผู้คนมากมายในสังคมได้หรือเปล่าความฉลาดนั้นมันไม่ได้จำกัดแค่ว่าเราต้องฉลาดในเรื่องของการหาเงินในการทำงานแต่มันคือหมายความว่าเราจะต้องฉลาดทางอารมณ์ฉลาดในการแก้ไขปัญหาและฉลาดในการรับมือกับปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาหาเราด้วยเช่นกัน การพัฒนาตัวเองต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเป็นทักษะที่หาได้ยากยิ่งในยุคสมัยนี้ผู้คนส่วนมากหยุดที่จะพัฒนาตัวเองเพราะคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดแล้วแล้วเมื่อไหร่ก็ตามให้เราอยู่ผิดห้องนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะย้ายห้องไปได้อีกเลยเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเก่งที่สุดในห้องนี้เรากำลังมาตรวัดกับคนไม่กี่คน คนบางคนเทียบกับคนใกล้ตัวมากๆมีหนำซ้ำคนบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวเขากลับคิดว่าเขาเก่งที่สุดในครอบครัวนั้นแล้วนั่นหมายความว่าเขาหยุดที่จะพัฒนาตัวเองอย่างยิ่งการที่มีคนหนึ่งหยุดพัฒนานั่นหมายความว่าจะมีคนหนึ่งที่เขากำลังสังเกตเห็นว่าเราหยุดพัฒนาไปนานแล้วถ้าเกิดสมมติเขาคนนั้นได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเขาก็จะสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองมากขึ้นไปได้อีกหลังจากนั้นเราก็จะสามารถเก่งกว่าคนที่เขาเคยเก่งในอดีตได้อย่างมหาศาลเลยนี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นที่ผมอยากจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าการหยุดพัฒนาตัวเองนั้นมีค่าเฉลี่ยที่ต่ำกว่าปกติอย่างมหาศาลไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณจะสู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้คุณจะไม่สามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้หรือก้าวข้ามผ่านสิ่งที่เป็นธรรมชาติในการที่เขาจะพยายามให้เราปรับตัวได้เลยผมชอบเตือนทุกคนและเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าอย่าหลงลืมการปรับตัวการปรับตัวเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่มนุษย์นั้นใช้ทักษะนี้ในการอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองวันหนึ่งคุณจะถูกกลืนกินจากธรรมชาติและจากสังคมที่เขาเก่งกว่าและฉลาดกว่าคุณ การที่คุณมีชีวิตรอดในวันนี้มันไม่ได้การันตีอนาคตเลยว่าคุณจะมีชีวิตรอดต่อไปได้หรือเปล่าวันนี้จึงเป็นวันที่เราต้องเร่งขวนขวายหาความรู้และความสามารถให้ได้มากที่สุดว่าวันนี้เราควรต้องทำอะไรจริงๆบางคนเก่งกับคนในครอบครัวบางคนเก่งกับเพื่อนและบางคนก็เก่งกับผู้คนรอบข้างกระนั้นการเก่งที่แท้จริงคือการชนะตัวเองในเมื่อวานนี้เสียมากกว่าผมคิดว่าโลกใบนี้กำลังสร้างเกมกีฬาหรือว่าเกมการแข่งขันแบบผิดวิธีนั่นหมายความว่าเราพยายามจะเอาชนะคู่แข่งตรงหน้าตลอดเวลาจนเราลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญและล้ำค่ากว่านั้นนั่นคือการชนะตัวเองไม่ว่าจะเป็นการชนะใจตัวเองไม่ว่าการจะเป็นชนะขีดจำกัดที่ตัวเองเคยสร้างในอดีตมาแล้วทุกครั้งที่เราก้าวข้ามผ่านแบบนี้ไปเรื่อยเราจะเป็นคนที่เก่งและพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าเราจะเป็น World Championship ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่เก่งที่สุดระดับโลกหรือระดับจักรวาลแต่แล้วสิ่งที่คุณต้องมีในตัวเองนั่นก็คือคุณต้องฝึกฝนฝึกฝนและฝึกฝนคำว่าฝึกฝนคำเดียวเท่านั้นที่ทำให้คุณเก่งมากขึ้นเรื่อยๆและทำให้คุณครองแชมป์ตลอดตราบนานเท่านานการที่เราสนใจเพียงแค่สถิติในการที่คุณชนะคนอื่นอาจจะไม่เพียงพอแล้วในยุคสมัยนี้ผมยังมีความเห็นเสมอว่าทุกคนนั้นล้วนแต่พัฒนาตัวเองอย่างยิ่งยวดเพื่อที่จะสร้างสายอาชีพนั้นๆให้อยู่กับเราชั่วชีวิตแน่นอนเราจะมีผู้คนมากมายที่เกิดมากขึ้นอยู่ได้นานมากขึ้นผู้คนส่วนใหญ่ก็จะแก่ตัวลงไปและเข้าสังคมสูงวัยในท้ายที่สุดแต่แล้วหน้าที่เราควรทำอะไรมากที่สุดในณวันนี้เราควรจะนิ่งดูดายหรือว่ารออยู่เฉยๆไม่ยอมทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นถึงแม้ว่าไม่มากก็น้อยสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วหรือยัง ถ้าเราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้เลยวันนี้เราก็หยุดอยู่กับที่เราก็จะไม่ต่างกับไดโนเสาร์ที่ตายไปแล้วเรานั้นล้าหลังและถดถอยไปอย่างยิ่งยวดวันนี้เป็นวันที่เราควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มต้นทำและทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่าพยายามมีอัตตาตัวตนที่สูงค้ำความคิดของตัวเราเองหากเราคิดว่าเราเก่งน่าจะหมายความว่าเรายังไม่เก่งพอจุดเริ่มต้นของความเก่งอยู่ที่รู้ว่าเรานั้นไม่เก่งอะไรเลยผมคิดว่านี่คือทฤษฎีของ Dunning-Kruger Effect นั่นหมายความว่าเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราเก่งในวันนี้มันคือความเก่งจริงๆหรือเปล่ายิ่งเรารู้ว่าเราเก่งคุณต้องทดสอบด้วยความรู้อันมหาศาลคุณต้องลองอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าวันนี้คุณรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่ายิ่งคุณรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นแบบรวดเร็วและฉับไว นั่นหมายความว่าคุณยังไม่มีความรู้อะไรเลยอยู่ในตัวเองความเก่งนั้นสัมพันธ์กันกับความรู้นั่นหมายความว่ายิ่งคุณมีข้อมูลมากยิ่งคุณมีทรัพยากรในสิ่งนั้นเยอะมากพอสมควรคุณก็จะสามารถที่จะนำทรัพยากรนั้นไปสอบรับกับสิ่งที่คุณพบเจอได้ตลอดเวลา และนั่นแหละอาจจะหมายความว่าชีวิตคุณนั้นดียิ่งขึ้นจากการที่คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจเพียงพอกับสิ่งนั้นผมคิดว่าความเก่งเนี่ยมันอาจจะไม่ให้สิ่งที่เป็นตัวแปรหรือว่าตัวชี้วัดอะไรเลยในชีวิตแต่เพียงแค่ว่าความเก่งหรือความฉลาดเนี่ยมันอาจจะไปใช้มาตรวัดกับการที่เราแข่งขันกันได้ในสังคมเท่านั้นเองเพราะว่าหน้าที่หลักของมนุษย์ก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะเพียงพอในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการหาเงินหาทองหรือว่าการที่เราใส่ใจความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งอย่างแท้จริงนี่แหละจึงจะเป็นการฟูมฟักการอยู่กับชีวิตอย่างสิ่งที่มันควรจะเป็น วันนี้เราอาจจะรู้ว่าเราไม่เก่งอะไรเลยวันหนึ่งคุณมีข้อมูลมากขึ้นความเก่งจริงๆของคุณก็จะปรากฏเด่นชัดมากขึ้นวันนี้ที่คุณคิดว่าคุณเก่งแต่แล้วพอคุณค้นพบว่าคุณไม่ได้มีความรู้อะไรเลยความเก่งของคุณจะตกลงฮวบแล้วหนึ่งพอคุณเร่งศึกษาไขว่คว้าหาความรู้คุณจะรับรู้ว่าความเก่งของคุณได้โผล่ขึ้นมาอย่างชัดแจ้งมากยิ่งขึ้นแล้ววันนั้นแหละจะเป็นวันแรกที่คุณเก่งอย่างแท้จริง และไม่มีใครเทียบเทียมคุณได้เลยสุดท้ายนี้ความสามารถที่แท้จริง อยู่ที่ตัวมนุษย์ทุกคนจงใช้เวลาทุกวันเพื่อตามหาสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดนั่นคือตัวของเราเองเราจะรู้จักตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเราสังเกตตัวเองอยู่เนืองๆไม่ใช่การไปสังเกตสิ่งอื่นเลยนี่คือการย้อนกลับมาถามตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นคนที่มีความสามารถที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นเก่งกาจสามารถมีความฉลาดเป็นกรดเราจะทำอะไรต่อไป วันนี้เป็นวันแรกที่มันเกิดความท้าทายกับชีวิตอย่างยิ่งเพราะชีวิตนั้นกำลังมาบอกกับเราว่าให้เรานำความสามารถนี้ไปแก้ไขกับสิ่งที่มันเป็นสเกลที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นไม่ว่าเป็นระดับครอบครัวระดับสังคมระดับภูมิภาคหรือระดับประเทศบางคนไปแก้ระดับจักรวาลสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเล็งเห็นว่าคนที่มีความสามารถทุกคนเขาไม่ได้มีความสามารถเพียงเพื่อให้ตัวเองบอกว่าตัวเองเก่งเท่านั้นเองแต่เขาใช้ความสามารถนี้เพื่อแก้ปัญหา เพื่อเยียวยาและเพื่อรักษาบางสิ่งบางอย่าง สิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญยิ่ง ในการที่เราจะเป็นคนเก่ง หรือเราจะเป็นคนดี ถ้าเราเป็นคนที่เก่งอย่างเดียวเราเป็นคนที่ไม่ดีเลย เราจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เพราะเราจะนำความเก่งนั้นไปทำลายชีวิตของคนอื่น วันนี้เป็นวันที่เราเรียนรู้ว่าความดีกับความเก่งต้องอยู่คู่กัน จงเร่งแก้ปัญหาของตัวเองให้ได้มากที่สุด จงเข้าใจว่าปัญหาทุกๆวันนี้ต้องได้รับการแก้ไขจากผู้คนที่ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่ปัจเจกชน แต่เป็นคนทุกคน ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ